จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องปลางเสน่หานะครับปลางเสน่หาเนี่ยปัจจุบันได้ถูกนำกลับมารีเมคแล้วเรียบร้อยนะครับโดยพระนางนะครับผมได้โก้วศินมาประกบคู่กับพิงค์พลอยประภาวดีและร่วมด้วยออฟชนะพลประกบคู่กับแม็กกี้อาภาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องในเวอร์ชันเก่าละกันเป็นการสปอยเนื้อหาในเวอร์ชันเก่าเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังนะครับว่าเนื้อหาของเรื่องปลางเสน่หาเนี่ยเป็นไปยังไงนะครับถ้าใครเนี่ยไม่ชอบคลิปสปอยนะครับสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับแต่สำหรับคนที่อยากไปฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะครับพระเอกมีชื่อว่าเตชิตเตชิตเนี่ยเป็นนายตำรวจอนาคตไกลซึ่งตอนนี้นะครับเตชิตเนี่ยต้องพักงานเพราะว่าคดีที่เขาทำเนี่ยที่เขาอุตส่าห์ดำเนินการจนสามารถจับนายเจียงผู้ต้องหาพ่อค้ารายใหญ่ของคดียาเสพติดได้แต่ก็ต้องปล่อยตัวออกไปครับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุและยิ่งไปกว่านั้นเจ้านายของเขาเนี่ยยังให้เขาหลบไปซ่อนตัวสักพักก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองดังนั้นเตชิตเนี่ยจึงรีบเก็บข้าวของที่จะหลบซ่อนตัวไปนะครับเตชิตขับรถด้วยความเร็วสูงเพื่อมุ่งหน้าไปที่ไร่สุขศรีตรังรีสอร์ทซึ่งศรีตรังเจ้าของไร่เนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนของเขาที่มีรีสอร์ทเล็กๆซึ่งแท้จริงแล้วศรีตรังนั้นรักการเป็นตำรวจมากและเคยสอบได้เข้าเป็นตำรวจแล้วแต่เพราะพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุอย่างกระทันหันเธอจึงต้องมาบริหารไร่และรีสอร์ทแทนเมื่อเห็นเตชิตศรีตรังก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเพื่อนมีปัญหาแต่ก็ไม่อยากพูดอะไรมากและยังจัดบ้านพักหลังสุดท้ายไว้ให้เตชิต และเมื่อตกค่ำเตชิตเนี่ยก็ไปทานข้าวกับศรีตรังทั้งสองคนก็นั่งดื่มกันจนดึกและแยกย้ายกันกลับที่พักแต่เมื่อเตชิตหลับไปได้สักพักเขาก็เหมือนฝันไปว่าเห็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างเตียงและเขาก็นึกถึงผีแม่ม่ายที่ศรีตรังบอกเล่ากึ่งล้อเล่นและเตชิตเนี่ยก็ไม่เชื่อก็เลยลองกอดผีดูและหลับไปอย่างมีความสุขเช้าวันต่อมาขณะที่เตชิตไปทานข้าวกับศรีตังเตชิตเล่าเรื่องผีสาวให้กับศรีตังฟังซึ่งศรีตังเนี่ยฟังตอนแรกนั้นศรีตังไม่เชื่อแต่เพราะเป็นเพื่อนที่ไม่เคยกลัวเรื่องผีสางมาเล่าให้เธอฟังจึงต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงให้ได้และคนที่น่าจะรู้เรื่องนี้มากที่สุดน่าจะเป็นป้าจูรีผู้เป็นแม่บ้านของรีสอร์ทซึ่งตอนแรกถามป้าจูรีแกก็ทำท่ากลัวๆแต่ก็ยอมเล่าให้ฟังว่าแกเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห้องนั้นและก็ไม่เคยออกไปไหนเลยแต่หญิงสาวก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แต่ขณะที่ป้าจูรีเล่าให้เตชิตและสีตังฟัง อ้อยใจลูกสาวบุญธรรมที่ป้าจูรีเลี้ยงและรักเหมือนลูกสาวแท้ๆแอบฟังอยู่ใกล้ๆคืนนั้นหลังจากที่ป้าจูรีคุยกับเตชิตก็ไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังนั้นจนรุ่งเช้าเตชิตสีตรังและป้าจูรีได้เข้าไปไหว้พระใกล้ๆกับรีสอร์ทและเมื่อได้มาถึงเหมือนหลวงพ่อจะรู้แล้วว่าทั้งสามจะต้องมาหลวงพ่อบอกว่าเตชิตและหญิงสาวคนนั้นจะต้องช่วยเหลือกันและกันและเมื่อถึงเวลาหญิงสาวก็จะจากไปแต่ยังไม่ทันไรหญิงสาวก็ปรากฏกายอยู่หน้าโบสถ์กำลังก้าวมาใกล้ที่เตชิตนั่งอยู่และยังกราบหลวงพ่ออีกด้วยขณะที่สีตรังและป้าจูรีออกไปจากโบสถ์ตกใจเมื่อเห็นเตชิตคุยคนเดียวนั่นเองขณะที่กำลังจะขับรถกลับนั้นเตชิตได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะต้องหาความจริงจากหญิงสาวคนนี้ให้ได้และก่อนที่เขาจะกลับไปที่พักได้ถามวิธีเรียกวิญญาณจากลุงสมผู้เป็นคนงานในไร่แต่เมื่อเขากลับไปที่พักยังไม่ทันได้เรียกผีหญิงสาวก็ยืนรออยู่แล้วและยังขอร้องให้เตชิตพาเธอกลับบ้านอีกด้วยซึ่งเธอยืนยันว่าเธอไม่ใช่ผีอย่างแน่นอนเตชิตรับปากว่าจะช่วยเธอและยังใจดีตั้งชื่อให้เธอว่าเสียงหวานเพราะความที่หญิงสาวมีเสียงที่ไพเราะนั่นเองสีตังพาเตชิตไปยังสถานีตำรวจเพื่อดูประวัติคนหายในรอบ2 ปีที่ผ่านมาและคนที่น่าสงสัยจะเป็นเสียงหวานมากที่สุดก็คือเกษราหลานสาวของยายผ้าคนงานในไร่ของสีตรังซึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับสีตรังนั้นก็รู้จักกับเกษราเพราะเกษราเป็นคนน่ารักเรียบร้อยและเกษรายังเป็นแฟนกับสีทศผู้จัดการโรงงานแปรรูปข้าวโพดและทั้งสองคนก็ยังรักกันมากด้วยสีตรังได้พาเตชิตไปหาตรีทศซึ่งเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยและสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองได้อยู่คุยกับตรีทศไม่นานก็เดินทางกลับเสียงหวานก็ตามไปด้วยแต่เธอจำตรีทศไม่ได้เหมือนกันเรื่องราวของเกษรามีเพียงอ้อยใจและศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่รู้เรื่องและเมื่ออ้อยใจไปหาศักดิ์สิทธิ์แต่ปรากฏว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ต้องการทำอะไรและต้องการให้อ้อยใจเงียบซะแต่อ้อยใจไม่เชื่อเมื่อตกค่ำเธอจึงไปหาตรีทศและเล่าว่าเธอฝันเห็นเกษราร้องไห้และขอร้องให้เธอช่วยและในฝันเกษรายังบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายและคนร้ายพาเธอไปฝังอยู่ที่ท้ายไร่ตรงบ่อบำบัดน้ำเสียเมื่อตรีทศได้ฟังก็ตกใจและรู้สึกสงสารเกษราเขาจึงไม่รอช้าให้อ้อยใจพาไปที่บ่อน้ำบำบัดน้ำเสียทันทีและนำพั่วไปเพื่อขุดด้วยขณะที่เกษรามาปรากฏตัวให้เสียงหวานได้เห็นและเธอก็พาเตชิตไปที่ท้ายไร่ขณะที่กำลังเดินไปที่ท้ายไร่นั้นเตชิตเห็นตรีทศและอ้อยใจ กำลังเดินไปที่ท้ายไร่พอดีเขาจึงโทรหาสีตรังและเหล่าคนงานในไร่ก็ตามมาทันทีตรีทศขุดอยู่นานและในสุดท้ายเขาก็เจอโครงกระดูกตรีทศตกใจมากเขานั่งลงข้างโครงกระดูกและร้องไห้ออกมาทันทีแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมากสีตรังได้นำกำลังตำรวจมาจับตรีทศและอ้อยใจซะก่อนเมื่อถึงโรงพักอ้อยใจไม่ยอมรับแต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าตนและศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันฆ่าเกษราเพราะเกษรานั้นเดิมรักอยู่กับศักดิ์สิทธิ์และอ้อยใจเองก็รักอยู่กับตรีทศแต่อ้อยใจและศักดิ์สิทธิ์กลับลักลอบได้เสียกันและหันมาคบกันเกษราซึ่งเป็นคนน่ารักอยู่แล้วจึงไม่ยากที่ตรีทศเนี่ยจะตกหลุมรักเธอทั้งสองคนจึงหันมาคบกันแต่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และอ้อยใจต่างอิจฉาทั้งสองคนจึงวางแผนจับเกษราเพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์ข่มขืนแต่เกษราไม่ยอมจึงโดนศักดิ์สิทธิ์ฆ่าตายทั้งสองคนก็พาร่างเกษราไปฝังไว้บ่อน้ำบำบัดน้ำเสียทางด้านของศักดิ์สิทธิ์ตอนแรกก็ไม่ยอมรับแต่จนด้วยหลักฐานเพราะเขาทำแหวนแต่งงานของแม่ตกไว้ที่หลุมศพของเกษรานั่นเองเตชิตยังคงตามสืบข้อมูลของเสียงหวานขณะที่เตชิตอ่านข่าวอยู่เสียงหวานก็บอกเขาว่ารู้จักผู้หญิงในข่าวซึ่งเป็นข่าวของเจนจิราดาราสาวที่โดนจับข้อหาขับรถเร็วเตชิตและเสียงหวานจึงรีบกลับกรุงเทพทันทีระหว่างทางเสียงหวานให้เตชิตจอดรถข้างริมถนนและช่วยหาของให้เธอในที่สุดก็เจอพระองค์เล็กที่ใส่กรอบสำหรับคล้องคอเตชิตพาเสียงหวานไปที่บ้านและเมื่อมาถึงบ้านเตชิตเสียงหวานก็รู้สึกเขินอายที่ต้องมาอยู่กับเตชิตเพียงลำพังขณะที่เตชิตขอตัวไปอาบน้ำนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาและบอกว่าเขาเป็นลูกของเตชิตเตชิตมักลืมและทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวเสมอเด็กคนนั้นวิ่งไปข้างบนขณะที่เตชิตเดินลงมาเสียงหวานถามเรื่องเด็กคนนั้นทันทีเตชิตจึงเล่าให้ฟังว่าเขาเคยแต่งงานกับพิมรดาเพื่อนของศรีตรังและไม่นานคนเมายาบ้าฆ่าเธอพร้อมกับลูกในท้องตายเสียงหวานได้ฟังแบบนั้นก็เศร้าเมื่อเห็นเตชิตเครียดก็เลยได้เข้าไปปลอบใจเตชิตถูกตามตัวให้มาทำงานตอนเช้าและผู้กำกับเสนาสั่งให้เขาวางมือเรื่องเสียงหวานและยังแนะนำให้เขารู้จักกับพอลนายตำรวจหนุ่มที่มาดูแลเรื่องนี้ต่อจากเขาเตชิตรู้สึกคุ้นหน้าแต่พอลไม่แสดงความเป็นมิตรกับเขาเตชิตเขาให้เพื่อนวาดรูปของเสียงหวานตามที่เขาบอกเมื่อได้รูปเสียงหวานมาแล้วเขาก็มุ่งตรงไปที่ผับที่นัดเจนจิราไว้แต่เขาต้องระวังตัวเป็นพิเศษเพราะเจนจิราเป็นเด็กของเดนิสหยางผู้ต้องสงสัยที่เตชิตกำลังสืบคดีอยู่เมื่อตีสนิทกับเจนจิราเตชิตขับรถไปส่งเธอที่พักและก่อนที่จะลงจากรถเตชิตขอลายเซ็นเจนจิรา ด้วยรูปของเสียงหวาน แต่เจนจิรารีบเซ็นและรีบลงจากรถไปทันที และเธอก็โทรบอกเดนิสหยาง เรื่องที่มีผู้ชายเอารูปของปลายดาวหรือเสียงหวานนั่นเองมาถามเธอ เดนิสหยางเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวจีน ที่แต่งงานกับปรกเดือน พี่สาวของปลายดาว ผมจะขอเรียกปลายดาวว่าเสียงหวานเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสน ด้วยความที่รักน้องสาวมาก และต้องการดูแลน้องแทนพ่อกับแม่ที่เสียไป เธอต้องการเงินที่จะส่งเสียงหวานไปเรียนต่างประเทศ และเสียงหวานก็ไม่ทำให้เธอผิดหวัง เธอเรียนจบและกลับมาอยู่กับปรกเดือน แต่เพราะความน่ารักของเธอจึงทำให้หุ้นส่วนของเดนิสหยางชอบและขอซื้อเธอจากปรกเดือน ปรกเดือนโกรธเดนิสหยางมาก จึงรีบวางแผนให้น้องหนีไป แต่ระหว่างขับรถเสียงหวานกลับเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเป็นเวลา2 ปี แต่ปรกเดือนก็ยังเชื่อว่าน้องของเธอต้องฟื้นขึ้นมาอย่างแน่นอน เตชิตเมื่อเขาไปแอบดูเจนจิราถึงที่พัก สิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือเตชิตเห็นพอลมาพบกับเจนจิรา เตชิตขับรถออกมาด้วยความโมโห แต่ระหว่างทางกลับมีเรื่องกับวัยรุ่นทำให้เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และโดนจับตัวไปที่โรงสีร้างในที่สุด เสียงหวานนั้นช่วยอะไรเตชิตไม่ได้ ก็นึกถึงสีตรัง แต่ก็มีเพียงป้าจูรีเท่านั้นที่มองเห็นเธอ สีตรังและตรีทศตามมาช่วยเตชิตตามคำบอกเล่าของเสียงหวานตามที่ป้าจูรีเล่าให้ฟัง และเมื่อมาถึงโรงสีร้าง สีตรังเห็นเตชิตโดนทำร้ายก็บุกเข้าไปช่วยทันที เตชิตอาการหนักต้องหามส่งโรงพยาบาล ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ร่างของเสียงหวาน มีอาการเกร็งจนปลกเดือน ต้องนำส่งโรงพยาบาล เสียงหวานที่นั่งเฝ้าเตชิตอยู่รู้สึกแปลกๆ เหมือนตอนเจอพระพุทธรูป เธอเดินออกจากห้องก็เจอกับปรกเดือนและจำได้ว่าเป็นพี่สาวของเธอ และเมื่อเธอเข้าไปในห้องนั้น ก็เจอกับร่างของตัวเอง ซึ่งหน้าเหมือนกับเธอมาก วันต่อมาพอลมาสอบปากคำเตชิต แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับไป ขณะเดินออกจากห้อง จังหวะเดียวกับสีตรัง เดินมาพอดี สีตรังเรียกพอลว่าพี่เพชร แต่พอลปฏิเสธและหาว่าเธอทักคนผิด สีตรังจำได้แม่น เพราะเธอเคยคบกับพี่เพชรสมัยเรียนมาก่อน แต่เพราะพี่เพชรหึงเธอกับเตชิต จึงทำให้ทั้งสองคนต้องเลิกกัน และได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง สีตรังก็จำได้ว่าใช่พี่เพชรของเธออย่างแน่นอน เตชิตแปลกใจมากที่เสียงหวานหายไป เพราะเขาต้องการขอบใจเธอที่พาสีตรังมาช่วยเขาจนได้ ระหว่างนั้นเดนิสหยางนัดส่งยาครั้งใหญ่ และเตชิตหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ติดตามเดนิสหยางไป เขาต้องตกใจมากเมื่อเห็นพอลอยู่ในกระบวนการนั้นด้วย การส่งยายังไม่สำเร็จเมื่อตำรวจบุกเข้ามาเสียก่อน เดนิสหยางหนีออกมาได้ แต่ระหว่างนั้นมีปรกเดือนมาบังหน้าเขาเอาไว้ และขอร้องให้เขาหนีไปกับเธอพร้อมกับลูกในท้องที่เดนิสหยาง ต้องการให้เธอเนี่ยเอาออก เดนิสไม่ยอมไปกับปลกเดือนและลากเธอไปด้วย แต่เธอยกปืนขึ้นมายิงจนเดนิสหยางตาย และเธอเองก็ฆ่าตัวตายตาม แต่ตำรวจมาช่วยเธอเอาไว้ และพอลเองก็โดนจับไป เตชิตมารู้ทีหลังว่าพอลเป็นตำรวจสากลปลอมตัวมาอยู่กับเดนิสหยาง และคนที่ดีใจที่สุดนั้นก็คือสีตรังที่พี่เพชรของเธอไม่ใช่คนร้าย เสียงหวานฟื้นขึ้นมาและเธอจำเตชิตไม่ได้ เมื่อเตชิตเข้าใกล้เธอ เธอก็ร้องให้คนช่วย และคนที่เข้ามาก็คือพอล และทั้งคู่ก็บอกอีกว่าเป็นคู่รักกัน เตชิตเสียใจมากที่รู้ว่าเสียงหวานเป็นคนรักของพอล เตชิตและสีตรังจึงวางแผนให้คนรักของทั้งคู่กลับมา โดยที่พอลไปเที่ยวไร่สุขสีตรัง พร้อมพาเสียงหวานนั้นมาด้วย สีตรังแสดงท่าทางเหมือนไม่รู้จักกับพอล จนพอลเป็นฝ่ายทนไม่ได้ และยอมรับว่าเขาเนี่ยคือพี่เพชร และทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน ทางด้านของเตชิตก็ฟื้นความทรงจำให้กับเสียงหวาน จนเธอสามารถจำได้ว่าเธอคือเสียงหวาน และยอมเป็นคนรักของเตชิต เพราะความรักที่ทั้งสองมีให้กันนั่นเอง และทุกอย่างก็จบอย่าง happy ending นะครับผมนี่เป็นเรื่องราวปลางเสน่หานะครับผมในเวอร์ชันเก่านั่นเอง ไม่รู้ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนพล็อตไปแค่ไหนนะครับ ข้อคิดจากเรื่องปางเสน่หานะครับผมเมื่อเราเนี่ยทำผิดแล้วสุดท้ายก็หนีไม่พ้นความผิดที่ตัวเองเนี่ยก่ออย่างแน่นอนนะครับ ความดีเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไป ความรักเนี่ยจะทำให้คนเราสามารถผ่านอุปสรรคในชีวิตเนี่ยไปได้ และสิ่งที่อยู่ชัดเจนนั่นก็คือความรักระหว่างเพื่อนที่มีต่อเพื่อนนะครับมันไม่มีวันสูญหายไป ถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป